มาดิโหลโหล โลโลโล
เฮ้ยพี่กำลังโดนลุมอยู่ไอ้น้อง พี่กำลังโดนลุมอยู่
มามามา ที่ไหนอ่ะ
มาดิ กระเทย ตอนนี้แม่งยังเอาพี่ไปลงเลยแม่งต้องลุมพี่อ่ะตัวนึงเจ็บแล้วมาดิเจ็บมาดิมาดิ ไปหนึ่งที ฟันสองที ตายถึง ตายสองหมดรังสิต จันรี เอ้ยไม่ไม่แกไม่แก Come on man เอ้ย ตายซะ ไม่ แก๊งกระเทยโดนพี่ฟันตายหมดเลยยังเอาพี่ไปลงเลย ฟันแรงเหรอนะ
เอาไป เออ เฮ้ยแผลไม่ กับพี่เซ็ก
อ้าวไอ้เป๋นี่เป๋
เป๋นะแบงค์กับเป๋น่ะเออสองตัวเลย
เจ็บหลายตัวเจ็บหลายตัวเจ็บหลายตัว
ตายต่อตาย
ตัวนู้นตัวนู้นก็เป๋ตัวนู้นก็เจ็บมันเพิ่งฉีดเข็มนะเมื่อกี้
เออ ใครอยู่บีหนึ่งบ้างอ่ะเดี๋ยวไปช่วยบีหนึ่งก่อนก็ได้
อยู่แบบพับก่อน
เออคุณดีนไง
มันเอารถมาน่ะมันเอามาทำอะไร
เรียกไม่ต้องรถเดี๋ยววับไป
เอาติดแก๊ส
รถมันไม่เป็นไรนะคนไม่เป็นไรแต่ว่าเข้ามา ไม่มีเข็ม
ปัดมันเออ เอา
เอาแค่แตงโมก็ได้นะ
มันออกมันออก
พี่ฟันผมทำไม เฮ้ยชุบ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 ได้ปะ
อ่า
ชุบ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 
เดี๋ยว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 
โอ้
ไป
คนเราท้ายเราวัดใหญ่
ที่สองไม่ต้องไปเอาหรอกก็แค่ปวด
ตายเอ้าเหี้ยใครตัดหน้า เฮ้ยคุณวิตายวะ
โอ้ยเหี้ยนี่กล้ามใหญ่
เอา
ตายเลยชุบให้หน่อยได้ปะ คอยเอาเครื่องบินไป
เฮ้ยตายยังวะ ตายตายคุยกับเพีย
ใครปาแก๊สเนี่ย
ประมาณนั่นแหละ เอาเอา
เอ้ยปาไม่ให้มันรถมันวิ่งได้เนี่ย อ๋อ อ๋อเอ้ยโดนวาร์ปเอ้า
เฮ้ยนี่จะตาย
ว้า
ตาย
วาร์ปไข่แม่งเลย
ตายต่อตาย
แทนดิ
ไอ้เหี้ย
ทำไมสั่งรถดันออกข้างนอกวงแล้วเอาเอทีโฟยิงแม่ง
อยากไปขึ้นรถเนี่ยมาไข่ดิ นี่
ตายต่อตาย
มันจอดถึงสี่ทุ่ม
ก็พี่ถือแก๊สอยู่
แก๊สอะไร เฮ้ยเก็บรถก่อนนะมึง เฮ้ยก็ติดแก๊สเหรอเอ้า
ตายตายสด
ผมพี่ตายตายอีก
ตายซะตายซะเออบิ๊กตาย
ตายอีกตายอีก
เข็มเข็ม
ไม่ต้องไปตาม
ตายตายอีกตายอีก
หลับ
เฮ้ยเฮ้ยหลบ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 วิ่งกลับมาก่อนอย่าไปอย่าไปซัดมัน
เฮ้ยตัวหน้ารถตัวหน้ารถแก๊สเอาตัวหน้ารถ
ตายตายเอ้าพี่โฟนฟันผมแก๊สเหลือเยอะโอ้โหพี่โฟนเฮียมารับแก๊สที่
เออ
เฮ้ยมีคนมาพี่พลอย
ไม่เอาแบบ
ฮะฮะฮะ มีคนเต็มเลยว่ะ
รถมันไปไหนแล้ว
ตายตายไอ้คอนสแตนตินคอนสแตนติน
เอ้ยไอ้แบงค์อีกคนนึง
ไปหรอ
ตายตายทุก
เดี๋ยวมีคนวิ่งข้างบ้านเรา เป็นพุ่มเหรอพุ่มเลย
ไปวัดจังวะตัวมา
นั่นปะ
ตายตาย
อ่าเดี๋ยวนะมีดมันอยู่ในเครื่อง
นี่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 พี่โฟนหลังนี่ถอยถอยพี่พลอย
เอ้ยอยู่ใน
นี่ปะไม่ใช่หรอ
พี่พลอยหลบก่อนพี่พลอยหลบก่อน
ไอ้รถนะ ขาว
อ๋อเห็น
มีดอยู่ในรถนะมีนะสอง
เอาดิ
เชี่ยไม่โดน
มาดิมาดิมาดิ
คุณซื้อคุณ
เฮ้ยแบงค์พลอยรถ
อ้าวเดี๋ยวเดี๋ยว
ช้าแล้ว
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ตาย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 
เฮ้ยตัวตัว
เฮ้ยอะไรอะ
เฮ้ย
แล้วไงเป็นอย่างเงี้ย
เฮ้ยเลยเลย
อ่า
เลยเลยเลย
เรียบร้อยมันเรียนจริง
ดีนะเซิร์ชเสร็จแล้ว
อ่ะไม่ตายไง
เข็มนี้ดับพี่มอสพี่มอส
ฮะ
เอ้ย
ตัวสุดท้าย
เริ่มมาแล้ว
หลอง แต่ตัวเดียวแล้ว
เหลือสองเหลือสองมันมา
มาดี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 
ปึ๊บ
เอาดิกูแก๊สน้ำตาเอาดิ
ปึ๊บ โอ้ยโดนอะไรเนี่ยเอ้าเอ้า
เขาแพ้ไม่เป็นครับสมใจว้าวจุดที่เดียว
เอ้ยตรงชื่อผมมีตัวนึง
โอ้ย
ชื่อผมมีตัวนึง
โอ้ย
มาแล้วมาแล้ว
นี่เดี๋ยว
ตาย
ตัว
ตายตาย
มันไล่ผมอยู่ไล่ผมอยู่ช่วยหน่อยพี่แบบ
ใคร โอ้ยวาร์ป
เฮ้ย ลงจองลงจอง เอาที่นี่หัวล้นหน่อย
โดนโดนโดนคนนี้โดน
เอาเฮียนี่ก่อน
เล่นลิ้นเล่นลิ้นเล่นลิ้น
เอาเฮียนี่ก่อนไอ้แม่ ไอ้คือ สิง โดน เฮียวาร์ปพอดี
ตายผีพระผม เอ้ย
เฮ้ยเขาเก็บเขาเก็บหน่อยมีเข็มปะ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอยู่นี่ตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้
เอ้ยมีอยู่มีอยู่มามามา
เละต่อยมันต่อยมัน
ฟังหลัง
ผมวิ่งอยู่วิ่งอยู่
เฮ้ยแกน้ำตาแกน้ำตา
สวยไม่ได้
วิ่งตัดหน้าเลย
โอ้ยโดนใครเนี่ยเฮ้ยโดนใครอ่ะเฮ้ย
โดนมันฟันที่
อ้าว
โอ้โคตรวาร์ปเลย
อ้าวเป๋มันเป๋เอาเร็วเร็วเลย
คิดว่าดิว่ามันก็ว้าว
เจ็บเห็นแล้ว
ก็วาร์ปนะ
เลยโดนลุมอ่ะ
เฮ้ยมาเยอะมาเยอะ
เอ้ยมัน
ไม่อย่าเซิร์ชนะ
อุ้ยอุ้ยสตัน มันมาดิ
เฮ้ย เฮ้ยมันตามพี่ตามพี่
เอ้ยผมเหนื่อยผมเหนื่อยพี่พลไหมนะ
นี่หัวดำ เฮ้ย
มันตีผมตายอ่ะ
เฮ้ย
อ้าว
เฮ้ยทำอะไรน้องกูอ่ะเฮ้ย
มันเป๋เหรอ
ตายดิ
เอ้ยทำอะไรน้องกูอ่ะ ไปล้ำมาใหม่น้อง
เอาเข็มหน่อยเดี๋ยว เอาเข็มเอาเข็ม
บ้า
ตายถูกปั๊มเอง
พี่โฟนไหม
เฮ้ยเข็มพี่เข็มเปล่า
แล้วอะไรก่อน
มีเข็มพี่เข็มไหมขอหน่อย
แบบ เฮ้ยตัวนี้ไม่เปิดอะไรอะไม่เฟิร์สไม่เฟิร์สไม่เฟิร์ส
เอ้ยบุญเซิร์ชบุญเซิร์ชมันจะมาเก็บไอ้นี่แกน้ำตา มามากูมาแล้วกูมาแล้ว
เอ้ยมีคนมา นี่มันใครไอ้ทูนี่ตัวเนี้ย
ปั๊บกลับไปช่วยก่อนปีหนึ่งเหรอ
อุ้ย
เฮ้ยโอ้
ดินโทษ
จะตาย
ปีหนึ่งปีหนึ่ง
จะวิ่งไปไหนจะวิ่งไปไหน
ตาย
พี่ผีก็มาเนี่ย
โอ้ย
เอ้ยแฟดไงแฟดมีแฟดด้วยป่ะ
วาร์ปนานวาร์ปนานด้วย
พี่แบงค์ช่วยด้วย
เฮ้ยยกนึง
ไหนมันมีถามนี่
เอามีดไปซ่อนไหมเวลาฆ่าได้
อุ้ยเอ้ากูโดนแฟดเอา
นี่นี่นี่มันเยอะอยู่
ทรมานก็ได้นะทรทรมานมันก็ได้ให้มันเป๋
ตาย
เอ้ยเอ้ยอย่าฟันพี่
เจ็บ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 ผมไม่ได้ฟัน
เอ้ยฟันพี่ทำไม
กลับไปนู่นดีกว่า
มันฟัน ผมไม่ได้ฟันมันฟัน
เอ้ย
โอ้ฟันดิแบงค์
เอ็งอะฟันพี่เอ้ยมันมา
ฟันอะไรผมไม่ได้ฟัน
เอ้ยไม่ต้องเถียงกันแบงค์
เฮ้ย
ตายตาย
ผมจะฟันได้ไงผมยังโดนมันฟันอยู่เลย
เอ้ย
โดนฟันนิดหน่อยไม่เป็นไรหรอกมันอุ
ตายแล้วเกิดใหม่
ใช่ต้องมีกันบ้าง
บิเหตุเอง มีดอ่ะ
ตายตายมาตายมาตายเอ้ยมาตายหมดตายหมด
ตัวมันร้อนหัว
บอกให้มี
ตัวนี้เต็มเลย
ได้เลิกร้องที
ผมว่าหมัดแม่งก็แพ้ว่ะจริง
เออหมัดพวกกูหยงชุน
เอ้าใครวิ่งไปตรงนั้นน่ะ
โอ้ยโอ้ย
รีบพาไปตั้งนานแล้ว
ตายจะตายดึงกล่องดึงกล่อง
อ้าวมันเป๋เอาเลยเล่นเล่นเล่นมันเอาจัดให้ปืนกูกดผิด
เอาล่ะ
ถือปืนเฉย
เก็บมีดวิ่งหนีเฉย
เลย
แม่งมุ่งมาเลย
อุ่นขนาดนั้นเก็บมีดวิ่งหนีเฉย
ไอ้เนี่ยมิสเตอร์เคช่วย
มันมาอีกแล้ว
เออมันกล้ามใหญ่ไม่รู้ไปทำอะไรมา
ปั่นทั้งวันทั้งหมุนทั้งวัน
โอ้ยแค่บีหนึ่งมาเต็มเลย
หมุนทั้งวันเลย
เราไปบีหนึ่งสวยเฮ้ยแม่ปั่นเพื่อนแม่ปั่นเพื่อน
เฮ้ยเอาไป
หมอสองตัวเออเนี่ยเมื่อกี้มันวิ่งออกวงมายิงมันตายไปตัว
เมื่อกี้ไม่ได้ตั้งใจ
อยากพิมพ์มาอีกหน่อยอีกหน่อยพวกนายก็
อย่าให้มีรอบที่สาม
เฮ้ยรอบแรก
เฮ้ยมันวิ่งออกวงแล้วนะ
ยัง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 มึงเหนื่อยดิมึงเหนื่อยดิ
เดี๋ยวผมต่อยฮะเดี๋ยวผมต่อยขัดฮะ
ออกวงเมื่อไหร่มีปืนนี่มีปืนนะนี่ปืน
เดี๋ยวผมต่อยขัดแล้วพี่อีโมนะ
แหวะแหวะนี่ใครวะอ้าวพักเหรอเฮ้ยมึงเอกมึงเอกไปหนึ่งเอาเหนื่อยเหรอเหนื่อยเหรอ
ตัวว้าร์ปอยู่แล้วเดี๋ยวเดี๋ยว
ตายคอมพาส Come on มา
เฮ้ยตัวมันไหลอ๋อเนี่ยตัวไหล
อ้าวโดนแล้ว
ทีนึงไอ้ไอ้ตัวตัวขาวตัวทีนึง
ต่อยหน้าแม่ง
มาดีมาดีมาดี
ต่อยหลังแม่งต่อยไปทีนึง
เฮ้ยพี่ต่อยผม
เอ้าเอาใคร search ศพพี่วะเนี่ย
นี่ไงของงาน
เฮ้ยมันมาอีกแล้วมาแล้ว
พี่มีแคมป์
มีมี
ใครจะเอา
ไม่ขยันมาเนาะเปิดไมค์คุยกันนี่มันทำไมมันเป็นอะไรนะฮะไม่ขยันมาตรงปากนะ โอ้โหตัวไม่โคตรวาร์ปเลย
เออตัววาร์ปจัด
ตีไม่โดน
โอ้โหฝูงอะไรล่ะ
ไปไป
ซอมบี้ซอมบี้
วิ่งออกซ้าย
แล้วไหนตัวนั้นอ่ะตัวแม่งวาร์ปดิไหลแบบ
ต่อยแม่งนี่ต่อยแม่งต่อยแม่งจะถึงแล้วจะถึงเนื้อถึงตัวแล้วมันออกเมื่อไหร่กูยิงเมื่อนั้นอ่ะ
ปักที่ใครเข้าไว้
ปักเข้าหลังผมเลย
ไอ้เหี้ย
จะไปไหนจะไปไหน
หน่อยอุ้ยวาร์ปจัดเออเฮ้ยเหี้ยเกือบ
ดูดิแม่งวาร์ปดิ
แล้วบีสองอ่ะเงียบแล้วตอนนี้
เงียบเงียบ
เฮ้ยเฮ้ยยังยัง
เอาเอาเอาดิเอาดิ
เฮ้ยไม่โดน
เฮ้ยมันเหนื่อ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 ย
เออเหนื่อยเหนื่อย
เฮ้ย วับต้องวับ
เกือบ
อะไรวะน่ะ
ตัว
โอ้ดูแม่งไหลดิแต่มันดึงกลับหลังนะมันไหลอย่างนั้นอ่ะแม่มันดึงกลับหลัง
เนี่ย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 วับมานี่แล้วเนี่ยเมื่อกี้
ใช่
Baby it's three A M
ขับรถชนไม่ได้หรอ
ไม่ดูที่ว่าพวกเรา
ไม่โดน ทีนเอาทีน
เชือก
ไม่เอามีดฟันนะ
จับไม่ทันไม่ได้
เราไม่มีเวลาพักอ่ะ
เหี่ยวจัดอ่ะ
บอกเลย
เอามีดหายมีดหาย
เอ้ย
นอนเหรอนอนเหรอ
ตาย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 ตัวสิตัวสิชุบแม่งไว้เนี่ย
อย่าชุบอย่าชุบ
ไม่ชุบไม่ชุบไม่ชุบ
แรงลงแรงลง
หาศพให้